สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อยู่กับกิ่งแก้วพากย์อีสานเด้อจ้า มื้อนี้จะมาเว้าเรื่องผีกระหัง ก่อนสิไปรับชมรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดแหน่จักหน่อยแหน่เด้อ มื้อนี้แอดก็มาแปลกๆแหน่ดอก แอดจะมาในแนวตั้งจั่งซี้ล่ะต่อไป มันจั่งเบิ่งง่าย มันจั่งบ่ได้พลิกโทรศัพท์บัดยามสิเบิ่งนั่น ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยก็ได้ยินผู้เฒ่าเพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะ เรื่องผีกระหังนั่น มันก็สิเป็นผู้ชาย ใส่หมากกระเตี่ยว เอาผ้าขาวม้ามาคาดแอวซะแล้วเนาะ แล้วก็พันหมากกระเตี่ยวเหน็บดาก ใส่อยู่ผืนเดียวนั่นล่ะ เสื้อก็บ่มี บ่นุ่งดอก ตามันสิแดงๆ ฟันก็แหลมเต็มปาก สำคัญก็คือ เพิ่นสิมีกระด้งฝัดข้าวอันบักใหญ่ใส่แขนสองฝั่ง บัดยามกางออกก็บินพือวึบ พือวึบ มันก็สิบินได้เนาะ ย้อนกระด้งฝัดข้าวมันอันใหญ่ แต่สมัยแต่เก่าน่ะมันบ่ได้มีโรงสีข้าว บัดยามเขาสิกินข้าวกินหยังเขาก็ตำเอา ตำเสร็จแล้วก็เอามาฝัด ผีกระหังนี่ มันก็สิเอาสากตำข้าวนั่นแหล้ว อันบักใหญ่ๆนั่น เอามาผูกใส่ขา บัดยามสิบิน แล้วมันก็สิมีสากกระเบืออันน้อยๆอันหนึ่งผูกใส่ดาก ต่างเป็นหางมันไว้อยู่หม่องดากนี่ละ ข้างหม่องหมากกระเตี่ยวนี่ บาดนี้กระหังนี่มันสิกินหยังวะติ มันก็ออกหากินยามกลางคืน บินไปเรื่อยแหล้ว หากินของโสโครกแหน่ ของเน่าเสียแหน่ ว่าซั่นก็ของสด ของมีเลือดมีคาว กินแบบเดียวกันกับกระสือเลย แต่ผิดแต่ว่ากระหังมันผัดเป็นผู้ชาย กระสือมันผัดเป็นผู้หญิง เขาว่าส่วนใหญ่แล้วกระหังนี่ มันสิมีลายสักพร้อยเต็มโตเลยเด้พี่น้อง กะซุมเล่นของนั่นแหล้ว มันจั่งได้กลายเป็นกระหังเนาะ เล่นคุณไสยบังเอิญไปหาเฮ็ดผิดครูผิดค่ายเขา ก็เลยถูกวิญญาณร้ายเข้าสิง กลายเป็นกระหังนั่นแหล้ว ออกหากินยามกลางคืน ส่วนยามกลางเว็นว่าติ มันก็สิเป็นคือคนปกติธรรมดาเฮานี่ละ เบิ่งบ่ออกดอก แต่ว่าที่สำคัญคือมันสิต่างจากไทบ้านทั่วไปหม่องหนึ่ง ก็คือมันสิมีแววตาสีแดงๆเด้พี่น้อง เจ้าสังเกตเบิ่งโลดเด้อ บัดยามถืกแสงไฟแล้วผู้ใดตาแดงนี่ นั่นละโลดเขาว่า สมัยแต่ก่อนนี่ใช้กล้องถ่ายรูปแบบฟิล์มเนาะ ถ่ายรูปแล้วก็เปิดแฟลช จับภาพคนตาแดงได้ดูดูเด้พี่น้อง แต่ว่าบัดยามถ่ายรูปนี่มันสิพยายามหลับตาเด้ หรือบ่ซั้นก็บ่ถ่ายรูปเอาซะเลย ตำนานก็ว่ากันว่ามันสิมีหางนำ แต่ว่าหางมันนี่สั้นจู้ได้ติดฮูดากมันเนาะ เพิ่นก็เลยว่ามันสิเป็นปมด้อยซะได้บุ มันก็เลยเอาสากกระเบือมาอันหนึ่งมามัดใส่หางมันไว้ แต่ว่าที่สำคัญคือ บัดยามกลางเว็นนี่ มันสิบ่ให้ผู้ใดมาจับเลาะก้นเลาะดากมันเด้ มันย้านคนคำถืกหางมัน มันสิมีหางน้อยๆ กระดอออกมานะ ย้อนกลับไปประมาณช่วงปี 2545 46 มันก็เป็นช่วงเดียวกันกับพระอุ้มหมาแม่ชีอุ้มแมวนี่ละพี่น้อง ระบาดพอดีพอดี คนก็พากันย้านว่าซั่นเนาะ บัดนี้อีนางมน นักศึกษาคณะครุศาสตร์ เพิ่นเป็นครูเด้ เพิ่นก็เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัย อยู่ทางภาคอีสานพู้นละ เพิ่นก็เป็นคนห้าวๆ แหน่จักหน่อยดอก ทรงสีเป็นทอมๆ เป็นผู้ชายไปจั่งซั้นนะสมัยตะกี้ เพิ่นผัดมีหมู่สนิทอยู่ผู้หนึ่ง ชื่อว่าอีนางพร อีนางพรเนี่ยอยากกลับบ้านไปขอเงินพ่อกับแม่พะนะ เจ้าของนอนหอน่ะนะ เพิ่นก็เลยว่า ห้วย สิไปจั่งใด เลิกเรียนมันก็สิค่ำพะนะ บัดอีนางพรก็เลยว่า บ่ไปบ่ได้แล้ว เงินบ่มีสิใช้แล้วว่าซั่น ก็เลยชวนกันไป เอาจั่งซี้ โตมาถ่าเฮาอยู่นี่เด้อว่าซั่นว่า อยู่หน้าอาคารนี่ละ เลิกเรียนแล้วเฮาไปกันว่าซั่น พอเลิกเรียนเสร็จปุ๊บ สองคนก็พายกระเป๋าแล้วขึ้นหลัง นางพรนี่เพิ่นมีมอเตอร์ไซค์อยู่คันหนึ่ง ก็ฮ้างๆ เก่าๆ แหน่จักหน่อยดอก ขับกันออกมาแล้วบัดนี้ ระยะทางจากมหาลัยฮอดบ้านหมู่นี่ก็ โอ้ ไกลเติบ ออกไปเลาะเส้นทางหนองคายพู้นล่ะพี่น้อง ออกจากโรงเรียน 5 โมงแลงแม่นบ่ล่ะ ขับไปนำถนนเส้นหลัก มันเป็นส่วนถนนมิตรภาพเนาะ จากนั้นมันก็ขี่เลี้ยวเข้าถนนเชื่อมระหว่างอำเภอ ไปฮอดบ้านหมู่ก็หว่าง 6 โมงแลงนี่แหล้ว มันก็เป็นช่วงหน้าหนาวเนาะ มันก็แฮ่งค่ำเร็วบัดนี้ พ่อกับแม่ก็ว่า โอ้ย อย่ากลับเถาะอีหล่า นอนอยู่นี่ล่ะ ว่าซั่น แต่ว่าสองคนนี่มันผัดมีงานสิส่งมื้ออื่นเช้า อาจารย์เพิ่นสั่งงานนะ ก็เลยว่า โอ้ย นอนบ่ได้ดอก ว่าซั่น จั่งใดก็ต้องกลับ อีนางพรเนี่ยก็เข้าไปขอเงินพ่อกับแม่โดนเติบ สั่วสิออกมาได้ อีนางมนนี่ก็นั่งถ่าอยู่ข้างนอกนี่ล่ะ อ้าว ได้เงินจากพ่อกับแม่แล้วก็พากันเอาตัดสินใจกลับ ว่าซั่น ขับมานำถนนนำหมู่บ้านก็เลาะออกมาเรื่อยนะ ออกมาเส้นวังอำเภอ ย้อนกลับมาทางเก่านี่ล่ะ ขึ้นถนนมิตรภาพได้เพิ่นก็ เอ้า ไคตั๊วล่ะ ถนนมันกว้างเนาะ รถแล่นไปมาก็บ่ขาดดอก ตอนช่วงหัวค่ำนั่น แต่ว่าช่วงนี้มันผัดมีข่าวเรื่องพระอุ้มหมาแม่ชีอุ้มแมว โอ้ย คนพากันย้าน รถที่เคยแล่นอยู่ก็เลยเซาแล่นพี่น้อง บ่มีฮอดรถแล่นเทิงถนน โดนๆ จั่งสิเห็นมาเทื่อหนึ่ง มอเตอร์ไซค์เพิ่นก็คันห่างๆ ซะแล้วขับแต๊ดๆ แต๊ดๆ ไป นางมนกับนางพรสองคนนี่ก็ โอ้ย ดีเว้ย ว่าซั่นว่า บ่มีรถมาขวางเนาะ เพิ่นก็ขับ เพิ่นก็ขี่ไปเลาะข้างทางนั่นละ เพิ่นก็ขับไป จนว่าฮอดกลางทาง นางมนก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ได้กลิ่นหยังแปลกๆ น้อ ทรงสิเหม็นๆ คาวๆ ว่าซั่น เพิ่นก็บ่ได้หาดอก เพิ่นก็ว่ามันกลิ่นมานำข้างทางลอยมาละ จักคราวหนึ่งก็ได้ยินเสียงคือจั่งลมมันตีพึบพับ พึบพับ พึบพับ อยู่เลาะทางหลังเพิ่น เพิ่นก็ เอ้า อิหยังน้อ ว่าซั่น ว่ามันเสื้อเจ้าของปลิว ก็คลำเบิ่งก็บ่มีเสื้อปลิว ก็บ่มีหยังนะ ก็เลยขี่ต่อมาล่ะ ขี่มาแล้วก็กลิ่นแฮงเข้า แฮงเข้า เว้ย มันกลิ่นหยังแท้ ว่าซั่น เสียงดังพึบพับ พึบพับ มันก็ดังอยู่เทิงหัวนี่เนาะ ใกล้ๆ นี่ เพิ่นก็เลยแหงนหน้าขึ้นไปเบิ่ง อวยหน้าไปส่ำนั้นละ สิ่งแรกที่เห็นก็คือตีน ตีนคนบ่ใส่เกิบพี่น้อง ลอยอยู่เทิงอากาศ เพิ่นก็ตื่นแล้ว เห็นเทื่อแรก แต่ว่าสายตามันก็แนมขึ้นไปสูงขึ้น สูงขึ้น เห็นหัวเข่า เห็นขาเนาะ ขึ้นไปเห็นผ้ากระเตี่ยวบัดนี้ ขึ้นไปบัดนี้ เห็นตั้งแต่เป็นคนผู้ชายพี่น้อง ปีกพุบพับ พุบพับอยู่จั่งซี้ แต่ว่าปีกมันนั่น มันบ่ได้เป็นกระด้งเด้ มันเป็นปีกคือจั่งปีกค้างคาวนั่นแหม เป็นแผ่ออกไป อุ้ย โตบักใหญ่ มันก็ลอยอยู่เทิงๆ หั้นแหล้ว แต่ว่ามันบ่ได้เหลียวลงมาเบิ่งนางมนกับนางพรเด้ นางมนนี่ย้านแฮง บัดนี้นางพรเห็นหมู่จับแอวก็ตื่น บัดนี้ เอ้า เป็นหยังว่าซั่น แต่ว่าบ่ได้หันมาเด้ นางมนนี่ก็ด้วยความว่าบ่อยากบอกหมู่ ย้านหมู่หันมาเห็นแล้วตื่น รถสิล้มว่าซั่น เพิ่นก็เลยบ่ปาก นั่งเงียบๆ ไป แต่ว่าจังหวะนรกมันก็มาเนาะพี่น้อง อยู่ดีๆ รถมอเตอร์ไซค์มันก็แล่นช้าลง ช้าลง แล้วมันก็ดับปึ๊บ อึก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  เครื่องยนต์มันดับเนาะ นางมนนี่แปสิฮ้องไห้ออกมาพู้นแหล้ว รถก็ค่อยๆ แล่นช้าลง จนว่ามันหยุด นางพรก็เลยจอดมอเตอร์ไซค์ว่าสิเป็นหยังว่าซั่น แต่ว่านางมนที่ผัดบ่ยอมลงรถ มันหนักแล้วรถมันก็ล้มทวนลง ไคตั๋วขาบ่ถืกท่อไอเสียนั่น เสียงดังพึบพึบอยู่เทิงฟ้าก็ดังบ่เซา คือจั่งกระหังมันกะจอบซุมนี้อยู่ นางพรเงยหน้าขึ้นไปเบิ่งก็ฮ้องกรี๊ดแล้วมัน คันสิแล่นก็ห่วงมอเตอร์ไซค์ ก็เลยพยายามสตาร์ท สตาร์ทจั่งใดมันก็บ่ติด เฮ็ดจั่งใดแล้ว สองคนก็ลงจากรถจูงแล่นแล้วบัดนี้ แล่นมามันก็บ่มีรถแล่นนำทางมา พอสิได้เป็นหมู่เป็นหยังแหน่ ผู้หนึ่งจูงผู้หนึ่งยู้ดากแล่นเนาะ แต่ว่ามันแล่นก็ช้าเนาะ คามอเตอร์ไซค์ เสียงพึบพับ พึบพับนำดากมาคือเก่า แต่ว่าอยู่ห่างๆ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดแล้ว รถเทิงถนนก็บ่มีพอคัน พากันจูงแล่นเทิงไห้ เห็นตั้งแต่หลังคาสีเหลืองๆ เป็นศาลาริมทางท่ารถนั่นแหม พากันจูงแล่นไปฮอดหั้น ตั้งขาตั้งได้แล่นขึ้นไปในศาลา ขึ้นไปยืนหม่องนั่งนั่นแหล้ว พากันฮ้องไห้ว่าซั่น ลี้อยู่เทิงศาลา แต่ว่าศาลามันก็บ่ได้คุ้มหัวอิหยังได้หลายเนาะ กระหังมันก็บินปึ๊บพับปึ๊บพับอยู่ข้างนอก คราวหนึ่งเสียงมันก็มิดไป อีนางมนนี่เลยเฮ็ดใจกล้า ลงมาส่องซะแหล้ว พยายามส่อง ใจนี่ก็เต้นตึบตับตึบตับตึบตับเด้ ส่องเบิ่งแล้ว เอ้า กระหังบ่อยู่แล้วว่า ว่าซั่น ก็เลยพากันชวนกันออกมา ฟ้าวสตาร์ทรถ แต่ว่ารถมันก็สตาร์ทซั่วมันสิติดเนาะ ไขนั่นไขนี่มันก็สาผู้หญิงมันก็เฮ็ดบ่ได้เนาะ แต่ว่าโชคดี สตาร์ทไปสตาร์ทมามันพัดติดบัดนี้ แต่ว่านางพรนี่ มันผัดขาอ่อนซะแล้ว ขับบ่ไหวก็เลยขอให้นางมนนั่นล่ะขับ นางมนนี่ก็ขับได้บ่ทันได้พอปี ขับรถทันได้แข็งอะนะ ย้อนเจ้าของบ่มีมอเตอร์ไซค์จักเทื่อเนาะ แต่ว่าใจมันผัดกล้ากว่า ก็เลยตัดสินใจ เอ้า ขับให้ก็ขับว่าซั่น ก็พากันขับออกมา ขับ ขับก็เก๋งไปนำเนาะ ไคแน่ ดีใจย้อนมีรถกระบะรถเก๋งมันขี่นำดากก็เลยไปแน่จั่งซี้ แต่ว่าก็โดนๆ พู้นเด้ จั่งมี นางพรนี่ก็คอยเหลียวเบิ่งหน้าเบิ่งหลัง ย้านหาเทื่อกระหังมันมา ขี่มาได้จักหน่อยหนึ่ง พัดมีเสียงดังพึบพับพึบพับอยู่ข้างหลัง กลิ่นนี่เหม็นปึ๊บมา อุ้ย แม่นคักๆ แล้วว่าซั่น นางมนนี่ก็คุมรถไว้ แต่ว่านางพรนี่แหล้ว สิแม่นหันไปเบิ่งซะใดบุ เห็นหน้าตาฮ้องกรี๊ด หันมาฟุบหน้าใส่หลังหมู่เนาะ อีนางมนตื่นซะแล้ว รถก็ของตาหัดขับ บ่ทันได้เก่งปานใดเนาะ ก็สแลกควกเลย สองคนก็กลิ้งล้อมอ้อมอยู่เทิงถนนนั่นแหล้ว พากันเทิงเลินเบิดนำแขนนำขาบาดบักใหญ่ จังหวะนั้น มันผัดมีกระบะคันหนึ่งขี่นำดากมา เขาเห็นเขาก็เลยจอด ลงมาซอยซะแล้ว เป็นผัวกับเมียมาแต่ทางหนองคายว่าซั่น เขาคิดอีโตนซาดเด็กน้อยเนาะ เป็นนักศึกษา ใส่กระโปรงซะแล้วบัดนี้ เลินเทิงขาดเทิงฉีกเบิด เขาก็เลยเอารถมันนั่นใส่กระบะท้าย คนก็ไปนั่งข้างหน้า ไปโรงบาลบ่ว่าซั่น เพิ่นถาม ซุมนี้ก็บ่กล้าไปโรงบาล ย้านหาเทื่อไปแล้วแล้วจักสิกลับมาจั่งใดเนาะ ก็เลยว่าบ่ไป บ่ไปว่าซั่น มื้ออื่นเช้าจั่งสิไป เพิ่นก็เลยมาส่งอยู่หอพัก อีนางพรนี่เพิ่นก็ไปส่งอยู่หอมัน แต่ว่าอีนางมนนี่ มันผัดนอนหอเดียวกันกับแอดนี่ละ มันก็เลยมา มาก็ฮอด 4 ทุ่ม แอดพวมนั่งเฮ็ดงานอยู่หน้าคอมพิวเตอร์เนาะ กะว่าสิส่งงานลามื้ออื่น เสียงเอิ้น เอื้อย เอื้อย เปิดแหน่ ว่าซั่น เฮาก็เลยเปิด โอ้ย บาดเต็มโตเนาะ ได้ไปหาแนวมาทาให้มัน สอบถามก็ได้ความว่านี่แหล้ว มันก็เว้าสู่ฟัง ว่ามันเห็นกระหังเนาะ บัดนี้ซุมพักอยู่นำหอเดียวกันพากันลงมาฟังนำกันเบิด แต่ว่าอีนางมน มันก็บ่ไปกล้าเว้าให้ผู้ใดฟังอีกดอก ย้านว่าเพิ่นเป็นผีบ้าว่าซั่น ก็เลยเก็บเรื่องนี้มา แอดก็หัวแต่เอามาเว้านี่ล่ะ จนฮอดมื้อนี้ ผ่านมา 20 กว่าปีก็ได้ นี่ก็เป็นเรื่องราวของนักศึกษาผู้หญิงสองคนพี่น้อง ที่พ้อกระหัง หรือว่ามันสิบ่แม่นกระหัง เพราะธรรมดาแล้วกระหังมันสิมีกระด้งติดปีกแม่นบ่ อย่างที่แอดอธิบายมา มันสิมีสากกระเบือบักใหญ่มัดใส่ขา กับใส่ดากนุ่งผ้ากระเตี่ยวแม่นบ่ล่ะ แต่ว่าบักอันนี้นี่ ใส่หมากกระเตี่ยวอยู่ แต่ว่าแฮ่งบ่ได้มีปีกเป็นกระด้ง คือมันสิเป็นแนวอื่น อาจจะเป็นอสูรกายก็ได้เด้เนาะพี่น้อง ผู้ใดมีความรู้หรือมีความคิดเห็นจั่งใดก็พิมพ์มาบอกแอดจักหน่อยแหน่เด้อ แอดก็สงสัยคือกัน คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดจักหน่อยแหน่เด้อ สวัสดีจ้า